นะสุขเราก็คือผู้สร้างทุกข์เราก็คือผู้สร้าง และเราก็เป็นผู้ทำลายมันเช่นกัน ไม่มีใครดลบันดาลสุขและทุกข์ให้เราได้ มีแต่ความพอใจของเราและความไม่พอใจของเราเท่านั้น ที่ก่อสุขก่อทุกข์ขึ้นมา ความพอใจเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์แห่งความสุข ความไม่พอใจเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์แห่งความทุกข์ ดังพระพุทธองค์ท่านพูดกับพระสาวกของท่านว่า ความสุข เกิดเพียงแค่ความพอใจ เอาสิ ถ้าไม่พอใจมันจะ มันจะสุขได้ยังไงอะ นี่แหละความสุข ความพอใจนี้จึงเป็นเผ่าพันธุ์แห่งความสุข ความไม่พอใจจึงเป็นเผ่าพันธุ์แห่งความทุกข์เป็นแดนเกิดนะพูดง่ายๆเป็นแดนเกิดประหนึ่งเป็นพ่อเป็นแม่ ของอารมณ์นั้น ความพอใจเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่ของความสุขความไม่พอใจเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่แห่งความทุกข์นี่จะพูดถึงสภาวะข้างในเป็นอย่างนั้นมันเป็นการเกิดและพอใจและไม่พอใจคืออะไรตัณหา ตัณหาเนี่ยคือนายผู้สร้างถึงบอกไง เราเห็นเจ้าแล้วในสร้างเรือน พระพุทธเจ้าท่านเปล่งอุทานออกมาเลย ท่านพูดกันมาเลยโอ้ยนะ กูเห็นมึงแล้วล่ะไงวะโอ้ยมึงมึงมึงนี่แหละกูเห็นมึงแล้วนะ นะภาษาบ้านเรา เราเห็นเจ้าแล้วในสร้างเรือน นะ คือเห็นนายผู้สร้าง นะคือเห็นตัณหานั่นแหละ เนี่ยคือต้นเหตุที่แท้จริง นะ นี่แหละต้นเหตุ สิ่งต่างๆจะถูกสร้างไม่ได้ หากไม่มีตัณหา ประหนึ่งหลังคาประหนึ่งศาลานี้ หากไม่มีคนไม่มีนายช่าง สิ่งนี้จะก่อขึ้นมาไม่ได้ มันเป็นผล เนี่ยเหตุ เหตุมันเนี่ยนะ คือตัณหา หรือเรียกว่า ถ้าเราถ้าเราไม่รู้ทันตัณหารู้ไม่ทันตัณหาเรียกว่าอวิชชา อ่ายังไม่รู้จักตัณหาเรียกว่าอวิชชา นะยังไม่มีวิชารู้ยังไม่รู้จักมัน พอรู้ปุ๊บเรียกว่าวิชา อ่าทีนี้ตัณหานี่หมดอำนาจหมดราคา ไม่มีอำนาจต่อจิตใจ นะเป็นผู้พ้นออกจากตัณหา นะจึงเรียกว่าผู้มีวิชา เห็นแล้วรู้จักมันแล้ว ชัดเจนแล้ว เหตุมันสร้างไม่ได้ผลมันจึงไม่มี มันจึงไม่สามารถจะสร้างสุขสร้างทุกข์สร้างความพอใจความไม่พอใจสร้างไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะสติปัญญา หลอมรวมเป็นหนึ่ง นะจิตใจดวงนี้เป็นด้วยสติและปัญญา อวิชชาหรือตัณหานี้ เข้าครอบไม่ได้ นะนั่นแหละผู้เข้าถึง มรรคผล นะผู้เป็นอยู่ด้วยธรรม นะพูดถึง เส้นทาง แนวแถวนะพอให้เราได้เกิดความเข้าใจ นะส่วนจะสร้าง นะ จะสร้างสติปัญญาเนี่ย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 เรียกว่ากระบวนการปฏิบัติทำอย่างไร นะ จึงจะรู้จักตนเอง พอเรารู้แล้วว่าเออถ้าเรารู้จักตนเองเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แต่ทำอย่างไรล่ะถึงจะรู้จักตนเอง ท่านนึงบอกให้เจริญสติ นะเรียนรู้รูปและนามนี้ คำว่ารูปคือเรียนรู้ ธาตุธาตุสี่นามนะความรู้สึกนึกคิด จิตใจเรียกว่านาม นะเรียกว่าเรียนรู้รูปและนาม เราไม่ได้ไปศึกษาอย่างอื่นนะ องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพูด ท่านบอกว่า พระไตรปิฎกทั้งตู้เนี่ยอยู่ในเรา อย่างหลวงปู่ชาท่านบอกเลยเนี่ยพระไตรปิฎกทั้งตู้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์น่ะ เราพกไปด้วยเสมอท่านว่า เราพามันไปด้วยเสมอไปไหนมันก็ไปกับเราตำราเล่มใหญ่ท่านว่าท่านไม่ได้พูดถึงตำราเล่มข้างนอกเลยนะท่านไม่ได้พูดถึงสี่สิบห้าเล่มตำราพระไตรปิฎกเลย ท่านย่อลงมาเลยว่า พระไตรปิฎกทั้งหมดหรือ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์น่ะ นะเนี่ยเราไปไหนก็เอามันไปด้วย ยืนก็ยืนกับมันนั่งก็นั่งกับมันนอนก็นอนกับมัน ศึกษาตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยจบพระไตรปิฎกท่านว่า ศึกษายังไงล่ะศึกษารูปและนาม นะ ตามรู้ ว่า กายอยู่ไหนใจอยู่ไหน กายอยู่นี่ใจอยู่นี่ไหม เนี่ยหรือว่ากายอยู่นี่ใจไปอยู่ที่อื่น อย่างมาวัด อย่างอยู่บ้านใจอยากมาวัด อย่างอยู่วัดใจอยากกลับบ้าน เห็นไหมอย่างอยู่ประเทศไทยใจอยู่เมืองนอกนะอย่างอยู่บ้านใจอยู่กับแฟนเนี่ย นี่เรียกว่ากายกับใจไม่ได้อยู่ด้วยกัน เราส่งจิตออกนอกเสมอ นะจึงเป็นเหตุ ทำให้เกิดทุกข์ ถ้ากายอยู่ไหนใจอยู่นั่น นะกายอยู่นี่ใจอยู่นี่ประหนึ่งอยู่บ้านนั่นว่า มีบ้านนะเราจะไม่คิดออกไปข้างนอกเลยไม่วิตกกังวลกับภายนอก บุคคลภายนอก ไม่มีเพราะกายเพราะเรียกว่ากายอยู่ไหนใจก็อยู่นั่น นะเป็นอันเดียวกัน เรียกว่ากายกับใจนี่สืบเนื่องเป็นอันเดียว เนี่ยอันดับแรกอันดับแรกเลยนะ เนี่ยเรียนรู้มัน เวลาใจเป็นอย่างนี้ร่างกายเป็นอย่างไรเวลาโกรธเนี่ยใจมันโกรธกายเป็นยังไง เวลาใจมีความพอใจกายเป็นยังไง เราจะเห็นเลยว่ากายกับใจเนี่ยมันทำงาน อ่าเริ่มเห็น กายนี้เป็นเราจริงไหม อ่าใจนี้เป็นเราจริงไหม จริงๆชีวิตเรานี่มันมัน มีลมเข้าลมออกเนี่ยนะถ้าเข้าแล้วไม่ออกตาย ถ้าออกแล้วไม่เข้าตาย ตายอย่างเดียว ชีวิตเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านบอกชีวิตเป็นเพียงแค่ขันธ์ห้า ชีวิตเนี่ย มีแค่ขันธ์ห้านี่นะ อยากเป็นอิสระจากชีวิตไหมล่ะ อยากเป็นอมตะไหมล่ะ อมตะมีจริงนะ แต่ไม่ใช่อมตะแบบว่าเราต้องมีชีวิตอยู่มี อันนี้มันไม่อมตะอยู่แล้ว เออ ความเป็นอมตะนะมีจริงๆ แต่จะไม่ใช่อมตะในรูปแบบนี้ การมีอมตะด้วยกายสังขารนี้เป็นไปไม่ได้ อมตะก็คือนิพพานนั่นแหละ